เป็นไรวะไอ้ชาย ช่วงนี้ดูหมองๆวะ
กูมีปัญหาว่ะ
มันหาเรื่องอะไรอีกวะ
กูเล่นหนี้พนันบอล
เอาอีกแล้วเหรอวะไอ้ชาย กูบอกมึงกี่ครั้งละ เป็นไงล่ะ
กูอ่ะก็ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยทีแรกเขาบอกว่าหงแดงมาแรง กูจัดเต็มตีนไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละ พอมีปัญหายังไงอ่ะ มึงก็เป็นอย่างเงี้ย มึงติดมันเท่าไหร่อ่ะ
กูใส่แม่งเลยหมื่นห้า
เออ กูขอเวลาหนึ่งเดือนนะ กูจะเอาตังค์มาช่วยมึง
เขาให้เวลากูอะอาทิตย์เดียว ไม่งั้นอะกูตาย
โถ่เว้ย อาทิตย์เดียวเหรอ ไม่ทันว่ะ
มึงอะเป็นเพื่อนรักกู มึงอะต้องช่วยกูละ กูเหลือแต่มึงคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
เออเออ งั้นเดี๋ยว มึงกลับบ้านของกูแล้วกัน
เออ
แม่งช่วงนี้แม่งร้อนว่ะร้อนเหี้ยๆเลยเอ้ยไอ้ชาย มึงอะที่ไหนตังค์จากคุณวะ
ผมหาไม่ได้จริงๆพี่ตอนเนี้ยผมช็อต
เฮ้ย มึงอย่ามาโกหกกูไอ้เหี้ย
โอ้พี่ผมขอเวลานะพี่
เฮ้ยแค่นี้ไม่ได้ว่ะ มึงขอโทษไม่ได้จริง
โอ้ ผมขอขอร้องนะพี่ผมขอโทษพี่
เฮ้ยกูไม่รับคำไหว้มึงว่ะไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย เอาเฮ้ย อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นไรวะ เฮ้ยเอ็ม มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์โดนกระทืบแรงขนาดนี้เหรอ ไอ้เอ็ม ไอ้เอ็ม ไอ้ไอ้เอ็ม กูขอโทษ